สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชี่แท้ล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพสตูดิโอนะคะ หรือว่าใครอยากดูรูปสินค้าทางร้านนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ID line นะ ก็มีทั้งหมด4ไลน์ให้เลือกนะคะ ใครที่ไม่สะดวกทางไลน์ก็ทักมาได้ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG y.squishy ค่ะ อันนี้เป็นแบบช่องทางการติดต่อนะ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นขนมเค้กนะคะ ก็อันนี้เป็นขนมเค้กผลไม้นะ จะมีทั้งหมด 5 สี 5 รสตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้านบนนะคะ ของแต่ละสีก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ จะเป็นซอสประมาณนี้นะ สนใจสีไหนสามารถระบุมาได้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นแบบคัพเค้กเหมือนคัพเค้กแบบนี้นะคะ กลิ่นก็จะกลิ่นหอมเค้กๆนะคะ แล้วก็ตัวสกุชี่เนี่ยจะอยู่ด้านในนะคะ จะเป็นแบบนุ่มๆนะคะ อันนี้น่ารักมากนะคะ เป็นแบบนุ่มๆแบบนี้ ราคานะคะ อันนี้ชิ้นละ 60 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบกล่องสุ่มของแท้นะคะ ก็เป็นกล่องสุ่มสกุชี่ของแท้ อันนี้นะเป็นมิกกี้นะคะ แบบที่ได้นะคะจะมีตามด้านหลังอันนี้เลยนะคะ สุ่มจากด้านหลังทั้งหมดเลยนะ ก็อันนี้ตัวอย่างด้านในนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นสกุชี่อยู่ด้านใน แล้วก็จะมีเป็นการ์ดแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะก็เป็นแบบเดิมเลยนะคะ คือเป็นสกุชี่เนื้อ soft นะคะ แล้วก็ slow นะ เนื้อแบบดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบสุ่มด้วยนะคะลุ้นว่าจะได้ลายไหนนะคะ น่ารักทุกลายเลยนะ อันนี้ก็ราคากล่องละ 60 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นของแท้ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบถั่วนะคะ ก็นี่แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านในกลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นตัวนี้จะเป็นเหมือนกลิ่นแบบน้ำหอมหอมมากนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 75 บาทเท่านั้นนะคะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ไซส์ใหญ่นะ ตัวสกุชี่ก็เนื้อดีมากนะคะ นี่นะนุ่ม slow นะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วย แบบนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 75 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น Sweet Pepper นะคะ อันนี้เป็นของ Squishy Fun นะคะ ตัวนี้ก็กลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ประมาณ 2 มือเลย แล้วสีสวยมากนะคะ จะเป็นสีกาแล็กซี่ไล่สีกันแบบนี้เลยนะ ไซส์ใหญ่มากนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 80 บาทนะ จะเป็น Sweet Pepper นะคะ สนใจก็สามารถแคปภาพไปได้เลยนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็เป็นของแท้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะจะมีลายเส้นอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ของ Squishy Fun นะ 80 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็น Donut Girl นะคะ หรือว่าโดนัทเด็กผู้หญิงนั่นเอง อันนี้เป็นของ Squishy Fun นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะ Squishy ไซส์ใหญ่มากนะคะ ไซส์แบบ big jumbo เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เวลาดึงออกมาจากแพ็กเกจแล้วนะคะ มันสามารถขยับเป็นแบบปากพูดได้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะ ตัวสกุชี่นะคะ เนื้อนิ่มมากๆนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมาก แล้วก็ slow มากเลยนะคะ ราคาชิ้นละ 80 บาทเท่านั้นนะ คุ้มค่ามากนะคะ ความ slow แล้วก็เนื้อดีไซส์ใหญ่ด้วย กลิ่นหอมด้วยนะคะ ของแท้นะสกุชชี่ฟันค่ะ ราคาชิ้นละ 80 บาทนะ เป็นโดนัทเด็กผู้หญิงค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นครีมพัฟช็อกโกแลตนะคะ แพ็กเกจก็จะประมาณนี้เลยนะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 85 บาทค่ะ เนื้อดีนะคะ ลายเส้นตัวนี้นะคะจะอยู่ด้านล่างนะ เป็นของสกุชชี่ฟันนะคะ เนื้อดีมาก แล้วก็ลายน่ารักด้วย เป็นลายเหมือนครีมพัฟรสช็อกโกแลตโรยผงด้านบนแบบนี้นะคะ สวยมากนะ ราคานะคะชิ้นละ 85 บาทเท่านั้นค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นดินสอนะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็นปอกปากกาได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีปากกาแถมให้อยู่ด้านในแบบนี้เลยนะคะ ถ้าปากกาด้ามนี้หมดสามารถดึงออกแล้วก็เอาเป็นปากกาด้ามอื่นที่ไซส์เดียวกันใส่ไปได้นะคะ ก็คุ้มมากเลยนะ เป็นเหมือนปอกปากกาสกุชชี่นะคะ ตัวสกุชชี่นะคะจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นกลิ่นหอม แล้วก็อันนี้แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นของสกุชชี่ฟันนะคะ ราคาชิ้นละ 65 บาทค่ะ นี่นะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ สามารถใช้เป็นปลอกดินสอแบบนี้ได้ด้วยนะ 65 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นขนมไหว้พระจันทร์นะคะ จะมี 2 สีนะคะ อันนี้เป็นของฟิวนะคะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นปักกี้ติดโทรศัพท์ แล้วก็สายห้อยเป็นพวงกุญแจให้ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ 80 บาทนะ อันนี้สวยมากนะคะ จะเป็นแบบสกุชชี่นิ่มๆแบบนี้ เป็นรูปขนมไหว้พระจันทร์นะ 80 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นบอลการ์ตูนนะคะ ตัวนี้จะมี 4 แบบนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูแต่ละแบบก่อนนะ สนใจแบบไหนสามารถแคปภาพมาได้เลยนะคะ สวยแล้วก็น่ารักทุกแบบเลยนะคะ อันนี้แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบปิดนะคะ ก็จะเป็นบอลกลมๆแบบนี้ นี่นะคะ เป็นบอลการ์ตูน อันนี้ก็ราคานะคะชิ้นละ 85 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นทาร์ตช็อกโกแลตนะคะ เป็นทาร์ตไข่ช็อกโกแลตนะ อันนี้นะคะเป็นลายแบบอันนี้ไม่มีลายนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นลายของแพ็กเกจนะคะ จะเป็น tag แบบนี้ ball chain นะคะ แล้วก็จะมีปักกี้นะ เหมือนทาร์ตไข่จริงมากๆนะคะ นี่นะ คือเหมือนทาร์ตไข่ช็อกโกแลตเลยนะคะ ตัวสกุชชี่ก็เป็นเนื้อ soft ๆนิ่มๆเหมือนกันด้วย น่ารักมากนะคะ ตรงหน้าก็จะเป็นมันๆแบบนี้ อันนี้ราคาชิ้นละ 100 บาทนะคะ เอาไว้ห้อยกระเป๋าก็ได้ด้วยนะคะ 100 บาทค่ะมานะคะก็จะเป็นแบบคิตตี้นะคะ เริ่มที่แบบแรกราคาอันนี้นะคะ 100 บาทจาก 120 นะคะ เพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ก็เป็นราคา 100 จาก 120 เลยนะ ก็ตัวนี้นะคะ จะมีของคิตตี้ทุกชิ้นนะคะ จะมีลายเส้น มี tag นะคะ มี ball chain ปักกี้สติกเกอร์นะคะ ครบนะ ก็เริ่มที่แบบแรกอันนี้ 100 บาทนะคะ จะเป็นเค้กคิตตี้จาก 120 บาทนะคะ ลายเส้นจะอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีท็อปปิ้งโรยด้านบนด้วย น่ารักมากๆนะคะ ราคาชิ้นละ 100 บาทค่ะ มี 2 สีให้เลือกนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบไอติมนะคะ ตัวนี้ลายเส้นจะอยู่ตรงด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูขาวนะคะ สวยมาก อันนี้ก็ slow นิดๆด้วยนะคะ 100 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นคิตตี้เสือดาวนะคะลายเส้นตัวนี้จะอยู่ด้านล่างนะ ก็คิตตี้ทุกชิ้นอันนี้ก็จะมีกลิ่นหอมด้วยเป็นกลิ่นหอมแบบของคิตตี้เลยนะคะ slow ด้วยนะ อันนี้ก็ราคา 100 บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นพวกโบอันนี้ราคา 120 บาทนะคะ ก็ลายเส้นจะอยู่ด้านหลังอันนี้นะ โบอันนี้จะไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์แบบจัมโบ้เลยนะ มีสีนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ สุดท้ายจะเป็นแบบสีชมพูมุกนะคะ อันนี้จะเป็นสีมุกทุกแบบเลยนะ ราคาชิ้นละ 120 บาทนะคะ โดนัทคิตตี้นะคะ 180 บาทนะ อันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะคะ ไซส์เท่ามือ แล้วก็ลายเส้นจะอยู่ด้านหลังนะคะ 180 ค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่แท้ล็อตใหม่นะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพจากวิดีโอหรือว่าจะทักไปขอรูปสินค้าทางไลน์นะคะ ได้ทางไลน์นะคะ ตรงนี้จะเป็น ID line นะ ก็มีสีไลน์ให้เลือกนะคะ ใครที่ไม่สะดวกทางไลน์ก็ทักไปได้ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ IG:y.squishy ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ